มือครับไหนขอมือหน่อยลูกไหนขอมือหน่อยไหนขอมือสิขอมือ อ่ะไปไปไปลุกขึ้นมาตรงนี้มามาตรงนี้มาตรงนี้ เออ อ่ะลายมาตรงนี้มามาตรงนี้เลยมาตรงนี้โอ้เก่งมากเชื่อฟังเชื่อฟังอ่ะนั่งลงนั่งอ่าอ่ะทีนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามาตรงนี้มาตรงนี้มามาตรงนี้มาโอ้ นั่งลงนั่งลงนั่งอ่าดีมากดีมากเอามาตรงนี้อีกมาตรงนี้อีกอ่ะตรงนี้ไม่ใช่นั่งลงนั่งลง อ่า ไหนโชว์ชุดไหนมือขอมือขอมือไหนมือน้องไหนมือน้องขอมือสิขอมือเลยอ่าไม่เอาขอมือขอมืออืมขอมือขอมืออืมขอไหนมือ เอ้ยลุกขึ้น นั่งลง เนี่ยขอดูก้นหน่อยหันก้นดูก้นดูก้นไหนก้นไหนก้นไหนก้นอยู่ไหนเอาก้นอยู่ไหนอ๋อก้นอยู่ตรงนี้อ่ะลูกก้นอยู่ตรงนี้เออก้นอยู่ตรงนี้อ่ะนั่งเดี๋ยวยิ้ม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 หวานนี่ยิ้มหวานนี่ เออในมือขอมือหน่อยในมือขอมือเร็วในมือ ไหนดูก้นนี่ดูก้นดูก้นดูก้นไหนก้นไหนก้นอยู่ไหนก้นอยู่ไหนดูก้นดูก้นไหนนี่ไหนดูก้นไหนดูก้นไหนดูก้นไหนค่ะไหนไหนก้นน้องอยู่ไหนก้นน้องอยู่ตรงไหนเอ๊ะกระดิกตรงนั้นเนี่ยเอ๊ะก้นครับโอเคก้น ยิ้มหวานอ่ะยิ้มอ่ะเก๊กท่าถ่ายรูป อ่ะมาตรงนี้อีกตรงนี้ อย่าโชว์ มาลุก ยิ้มหวานเอามือมายิ้มหวาน ยิ้มเอมือนายนะไม่ใช่ของเล่นนะ มือนะมือนะไม่ใช่ขนมนะ ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะกระดิกหางอีกกระดิกหางไปนั่งตรงนั้นไปนั่งตรงนั่งลงนั่งลง ไม่เอาสนจริงๆเลยนี่ สน อ่ายิ้มคนสวย